zootopia นครสัตว์มหาสนุก
In the world of Zootopia, humans never happened, which makes Zootopia a modern, civilized world that is entirely animal. That is an animal.
zootopia มาจากยูโทเปียหนังสือของทอมัส มอร์ หมายถึงนครสัตว์ที่มีสังคมที่สมบูรณ์แบบ ซึ่งเป็นดินแดนที่ไม่มีอยู่จริงแต่ใน animation เรื่องล่าสุดของ disney zootopia คือชื่อเมืองที่มีสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมหลากหลายชนิดอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขนะครับ หนังกำกับโดยไบรอน โฮเวิร์ด ตัวหนังจะเล่าถึงเจ้าหน้าที่จูดี้ฮอปส์กระต่ายสาวชาวไร่ที่ไม่อยากขายแครอทและอยากเป็นตำรวจตามความฝันของเธอในตอนเด็กนะครับ ซึ่งจะไปเป็นตำรวจที่เมือง zootopia เมืองในฝันของสัตว์หลาย ๆ ตัวนะฮะ ในที่แห่งนั้นเนี่ยจะเป็นนครสัตว์ที่เป็นมหานครที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับ แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ได้สวยงามอย่างที่จูดี้คิดไว้ เธอต้องเผชิญกับความยากลำบากจากการที่เธอเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมตัวเล็กๆเนี่ยเลยทำให้ไม่เป็นที่ยอมรับของสัตว์ใหญ่ในที่ทำงานนักนะฮะ แต่ในระหว่างที่เธอทำงานจราจรอยู่นั้น ก็ได้พบกับนิกไวหมาจิ้งจอกที่เจ้าเล่ห์หลอกลวงคนอื่นไปวันๆนะครับ เธอก็ได้พุกพิกพักผูนะฮะ <laughs> แล้วก็มาทำคดีกันซะงั้นนะฮะ เป็นคดีเกี่ยวกับสัตว์ 10 ตัวที่หายไปนะครับ ซึ่งเธอต้องเดิมพันอาชีพของตัวเองไว้กับคดีนี้ภายในเวลาแค่ 48 ชั่วโมง zootopia หรือนครสัตว์มหาสนุกนั้นเป็น animation สัตว์น่ารักนะครับ ที่เป็นเกี่ยวกับสังคมของสัตว์นะฮะซึ่งจะมีภาพที่สวยงาม เพลงประกอบที่ประกอบกับหนังได้อย่างสอดคล้องนะครับ แล้วก็ character ตัวละครสัตว์ต่างๆ ที่น่าจดจำและโดดเด่นที่หลายคนน่าจะชอบกันนะครับ แต่ในความน่ารักของตัวหนังนั้นก็ยังแฝงถึงประเด็นทางสังคมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่แบ่งแยกเป็นสองฝั่ง ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายผู้ล่าและฝ่ายผู้ถูกล่า สัตว์ใหญ่และสัตว์เล็กนะครับ ซึ่งจะเปรียบเปยถึงสังคมปัจจุบันของฝั่งยุโรป คนผิวขาวและคนผิวสีนะครับ ซึ่งจะทำให้เนื้อหานั้นลึกซึ้งยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็จะมีความดราม่านะฮะนอกจากความตลกขบฮาในหนังแล้วนะครับ และก็ยังมีถึงบุคลิกของสัตว์ชนิดต่างๆ ที่มาตีความเป็นนิสัยของคนในสังคมปัจจุบันนะครับทำให้ zootopia เนี่ยถือว่าเป็นจุดจำลองของประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ ดินแดนแห่งเสรีภาพที่ทุกคนจะบอกว่าเป็นสถานที่ที่ทุกคนมีความเท่าเทียมกัน แต่จริงๆแล้วในสังคมจริงๆ ไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะครับ มุกตลกใน zootopia นั้นก็อาจจะไม่ฮากากถึงขั้นเดดพูลนะครับ แต่ก็เรียกรอยยิ้มของคนดูได้ ด้วยความน่ารักของจูดี้ฮอปส์และเจ้าสุนัขจิ้งจอกนิกนะครับ ที่นอกจากความตลกแล้วยังมีความอบอุ่นของคำว่าเพื่อนนะครับ ที่หลายคนอาจจะอยากให้สองตัวนี้มาเป็น สัตว์รักกันนะครับ มีลูกเป็นครึ่งจิ้งจอกครึ่งกระต่ายนะครับแต่เป็นไปไม่ได้นะครับ และยังมีสล็อตมาขโมยซีนอยู่ตลอดนะครับ ซึ่งบอกได้เลยว่าฮาไม่แพ้ตัวอย่างหนังแน่นอนนะฮะ หลายสำนักได้ให้คะแนนไว้ไม่ต่ำกว่า 8 นะครับ ซึ่งผมก็ว่ามันก็เหมาะสมดีนะฮะ บางคนอาจจะให้ 10 เลยก็ได้นะครับ ซึ่งผมไม่ใช่แฟนการ์ตูนของ disney นะฮะ แต่ทำออกมาได้ดีมากนะครับ